ครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ทักทายครับ FC พี่น้อง มื้อนี้แดดเปรี้ยงๆ เลย บางคลิปก็ทักทายช่วงบ่เห็นตะเว็น บางคลิปก็สิแดดจ้าจั่งซี้พี่น้อง ก็มาเอาวัสดุไปทำดินปลูกนะครับ แต่ละมื้อนี่ก็บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้อง คันบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้อยู่ได้กินแหละ ชีวิตมันก็ต้องดิ้นรนนะครับ บางคนบอกว่า โอ้ย เป็นตาร่ำตารวยเนาะ โอ้ย พี่น้อง คันข้อยรวยข้อยก็เซาเฮ็ดแล้ว ข้อยก็นอนอยู่บ้านซื่อๆ นะครับ แต่ที่นี่ว่ามันยังไม่รวยนี่แหละนะครับ แล้วก็ยังจนอยู่พี่น้อง มันก็เลยต้องเฮ็ดนะครับ เงินที่ได้มาก็หมุนเวียนในธุรกิจนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผมก็สิมาเว้า FC ฟังนะครับ คือยุคนี้นี่นะครับ เป็นยุคที่ค้าขายลำบากครับ คนค้าคนขายนี่นะครับ พี่น้อง ลำบาก ต้องต่อสู้นะครับ ต้องแข่งขันกันนะครับ ไม่เหมือนยุคก่อนนะครับ ยุคก่อนนี่คนซื้อนี่ยากพี่น้อง ลำบาก แต่ยุคนี้นี่คนขาย เนื่องจากว่าคนอะขายหลายนะครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันหลาย ก็ใครๆ ก็คิดว่าค้าขายแล้วมันร่ำรวยนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ถูกต้องทั้งเบิดพี่น้อง เพราะว่าการแข่งขันสมัยนี้นี่นะครับ มีแต่การลงทุนนะครับ ถ้าหมู่เจ้าบ่มีเงินลงทุนมื้อใดปุ๊บนี่ครับ หมู่เจ้าก็สู้คู่แข่งบ่ได้นะครับ มันบ่คือแต่กี้พี่น้อง แต่กี้มีหยังขายนี่ก็ได้ขายนะ ซุมื้อนี้ต้องแข่งขันกันนะครับ บางร้านที่ขายส่งสมัยก่อนนี่ ร้านนะครับ เฮาตั้งอยู่ซื่อๆ ลูกค้ามาเองนะครับ แต่สมัยนี้บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหยังติ คู่แข่งเขาก็แล่นไปส่งกับหม่องนะครับ ก็จำเป็นนะครับ ต้องไปจดออเดอร์กับลูกค้ามานะครับ จดออเดอร์กับลูกค้ามาปุ๊บนะครับ ก็จั่งไปส่งพี่น้อง ต้นทุนก็สูงขึ้นเด้พี่น้อง ไม่ใช่ว่ากำไรจะได้เยอะขึ้นเด้ ต้นทุนก็สูงขึ้นนะครับ คุณจะไปบวกค่าขนส่งกับลูกค้านี่ สมัยนี้บ่ได้เด้ครับ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาไปบวก คนอื่นบ่บวก เฮาก็บ่ได้ขาย มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้อีหลีนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็ต้องซื้ออีก ก็คือซื้อรถครับ แปลว่าเป็นต้นทุนอีก ซื้อรถเพื่อไปส่งของลูกค้า ถ้าเราไม่มีรถนะครับ เราก็ไปส่งของไม่ได้ แล้วการซื้อรถ บ่แม่นว่าซื้อแล้วซื้อเลย ซื้อรถนี่ก็ต้องเติมน้ำมันไป แม่นบ่ จ้างคนขับไป แล้วรถมีอะไรพี่น้อง รถก็มีค่าสึกหรออีกนะครับ ทุกอย่างคือต้นทุน แล้วกำไรมันอยู่ตรงไหนพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่ง กำไรนี่แทบบ่มีเลยนะครับ หากำไรนี่ไม่ได้ เมื่อก่อนนี่ นอนกินอยู่บ้านสบายกำไร 5 บาท ทุกวันนี้นี่ ต้องวิ่งกันแทบตายเพื่อกำไรแค่ 1 บาท 2 บาท ทุกมื้อนี้ คือคนก็คิดว่าเอาหลายสู้ แต่ในความเป็นจริงน่ะ มันก็บ่ได้ยอดได้เป้าคือจั่งว่าเด้ แต่ถ้าเราไม่ทำนี่ เฮาก็บ่มีเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจ เฮาก็บ่ได้ขาย เฮาก็บ่ได้ฐานลูกค้า มันสิเป็นจั่งซี้ครับ แล้วใครที่บอกว่าค้าขายจะร่ำจะรวยนี่ ผมมองบ่เห็นในอนาคต หรือว่าในปัจจุบันนี่นะครับ การค้าขายจะร่ำจะรวยนี่ ผมว่า โอ้ ยากพี่น้อง ยุคนี้นี่ ถ้าใครคิดจะลาออกจากงานประจำ หรือว่าเป็นข้าราชการเกษียณพี่น้อง ที่ว่ามีเงินก้อนเงินเก็บนี่ อยากมาลงทุนเด้ เพิ่นว่า อยากมาต่อยอดธุรกิจเด้ อย่าพี่น้อง อย่ามาลงทุนครับ บ่แม่นว่าย้านอยากรวยกว่าเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าย้านหมู่เจ้ารวยเด้ คือมันลำบากอีหลีพี่น้อง มันลำบากแฮง ถ้าใครจะคิดว่าจะมาขายของนี่นะ เอาง่ายๆ บ่ต้องไปลงทุนใหญ่หลวงดอกพี่น้อง ลองเอาขนมเอาอะไรก็ได้พี่น้อง ไปขายนำตลาดเบิ่งครับ พี่น้องสิรู้สึกว่ามันยากลำบากบ่ ไม่รู้กำไรอยู่ตรงไหนนะครับ บ่แม่นว่าหลายๆ คนขายน้อยๆ ก็คิดว่าขายใหญ่นี่มันสำบาย บ่แม่นเด้ ยิ่งใหญ่คุณยิ่งลำบาก ยิ่งโตคุณก็ยิ่งลำบาก เพราะองค์กรคุณมันใหญ่ขึ้น ความรับผิดชอบมันก็หลายขึ้น อย่าไปมองพี่น้อง อย่าไปมองที่รายรับอย่างเดียวว่า ใหญ่รายรับจะเยอะ แล้วรายจ่ายจะไม่เยอะ ไม่ใช่นะครับพี่น้อง ยิ่งคุณองค์กรโตขึ้น คุณก็ยิ่งลำบากขึ้น ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝาก FC ไว้นะครับ เพื่อว่าอยากมาค้ามาขาย อยากยังมองว่า อุ้ย ค้าขายนะครับ สิเป็นอาชีพนะครับ ที่สามารถเลี้ยงเจ้าของ บางครั้งมันก็บ่แม่น มันอาจสิเป็นการสร้างหนี้ก็ได้สำหรับค้าขายนะครับ ผมก็ฝากคลิปนี้ไว้พี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วย ขอบคุณมากๆ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดงานดอกนะ เอาแนวไปเฮ็ดดินปูไปส่งลูกค้าก่อน ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ